ขอเป็นพระเอกในใจเธอ พลายคำน้อยกับบทบาทพระเอกมิวสิกไร้คู่ แต่ไม่เป็นไรครับ พลายคำน้อยเขาไม่เคยเหงาครับ เพราะพลายคำน้อยมีพ่อโบ้เป็นทั้งเพื่อนและก็เป็นทั้งพ่อ และก็เป็นนักร้องหลักประจำวงที่คอยร้องเพลงให้พลายคำน้อยฟังด้วย วันนี้มาฟังเพลงจากพ่อโบ้ของพลายคำน้อยครับ บอกเลยครับทุกคนเสียงพ่อโบ้เนี่ยไม่ธรรมดาครับ
จำได้ติดตาแต่เล็กจนโต แทบร้องไห้โฮ ใจหายเสียได้การดา ได้ข่าวว่าสาวไปบวชเป็นชี สูญเสียความดีที่น้องเมื่อนา ถูกมารสังคมหลอกขาย เพราะตายกลับมา อยากไปเยี่ยมไปหา กลัวเอาน้ำตาไปอวดแม่ชี สึกเถิดแม่ชีอยู่ดีเถิดนา ลอยโมทนาหมู่มารยามี เจอแสงพระธรรมชี้นำเห็นทาง เจอแสงสว่างสิ้นเวรกันที ลาแล้วแม่ชี ชาตินี้ขอโมทนา ตอนนี้เพชรบุรีฝนไม่ตก เกือบครึ่งเดือนแล้วครับ หญ้าแห้ง คำน้อยไม่มีหญ้าสดสดกิน ณ ตอนนี้คำน้อยก็เริ่มมุด ตามต้นไม้ใหญ่เพื่อกินเถาวัลย์ บันไดลิง เถากระทกลก และหญ้าที่ดูว่ายังเขียวๆอยู่ ตามธรรมชาติของช้าง เขาต้องหากิน ถึงหญ้าจะเหี่ยวเขาก็กินได้ครับ เพราะเป็นหญ้าที่เขาชอบ สุขเถิดแม่ชีอยู่ดีเถิดนา <laughs> เออ
ไม่เป็นไรเลยนะครับ เรื่องอาหารของพลายคำน้อยทุกอย่างเนี่ยแก้ไขได้ ไม่มีคำว่าอดอย่างแน่นอน เดี๋ยวกลับเข้าบ้านก็จะมีผลไม้หรือกล้วยให้คำน้อยเขากินครับ สมาชิกทุกท่านเนี่ยสามารถมาหาพลายคำน้อยได้ทุกวันนะครับ ที่สถานีพ่อเลี้ยงสัตว์ป่าห้วยทรายจังหวัดเพชรบุรี พลายคำน้อยกับเพื่อนๆ รอเจอทุกคนอยู่ครับ ขอบคุณครับ